10,500 ครับ แม่โค้งๆ ครับ 10,500 เอาไปขุน 10,500 ท้องเขาเตี้ยนี่ โอ้ โอ้ อันนี้เอาไปขุนครับ 11,500 ขึ้นรถแล้ว
ทำได้ มันต้องเอาเราบักนี่ เอาเหมือนเขาครึ่งหนึ่ง มันสลัง
สูง 140 บวก
ไป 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 มันขึ้นได้บ่ล่ะหัว มันเป็นจังซั่น
ได้อยู่ ไล่เข้าไป มันก็หนาวหลังงัวจ่อย ไปขุนข้าวเดียวกับพี่ดอกนี่
จ้างเขาว่ากินเนาะ อาหารกัน
ครับผม เฮ้ย สุดยอดครับ
เอาไปแล้ว เอาไปเลย
ขายแล้วครับ 10,500